Bad bitch, still talking cash shit. Pussy like water, I'm unbothered and relaxing.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วจ้า ซึ่งในวันนี้นะคะออมก็กลับมาพร้อมกับวิดีโอที่เพื่อนๆ request กันเข้ามาเยอะมาก นั่นก็คือเปิดกรุกางเกงยีนนั่นเองนะจ๊ะ คือจริงๆเนี่ยออมไม่ได้มีกางเกงยีนเยอะนะทุกคน แล้วก็ในบางส่วนออมก็นำไป haul ในวิดีโอต่างๆแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นการรวบรวมแล้วก็แนะนำบอกต่อกันเลยทีเดียวเนาะ เผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนแบบกำลังสนใจตามหากางเกงยีนแบบอยู่บ้านเบื่อๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ไปช้อปปิ้งกันได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็อยากให้ระวังตัวกันนิดนึงนะทุกคน ไม่ใช่นิดนึงสิระวังตัวกันมากๆเลยนะคะ อยู่บ้านดีที่สุดนะคะ ก็ใครที่ยังต้องไปทำงานอยู่ก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ทุกคนนอม เป็นกำลังใจให้ ส่วนตัวก็คือแบบอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยนะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้คือน่ากลัวมากนะคะอ่ะช่างมันนะคะทุกคน anyway เราจะไม่พูดถึงเรื่องซีเรียสกัน เราจะมารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่านะจ๊ะ ซึ่งนั่นคือเปิดกรุกางเกงยีนนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยออมขอ disclaimer ตัวใหญ่ๆเลยว่ากางเกงยีนบางตัวเพื่อนๆอาจจะหาซื้อตามกันไม่ได้นะคะอันนี้ต้องขออภัยมากๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยออมซื้อตามตลาดหรือซื้อตามแพลตินัมเขาก็จะมีแบบไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่งอะทุกคนอันนี้ต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่ารายละเอียดสินค้ารายละเอียดกางเกงยีนต่างๆออมจะใส่ไว้ให้ในใต้ description box แล้วก็ในเอ่อคลิปวิดีโอเลยนะคะ ลิงก์ไหนที่ต้องเป็นแบบลิงก์สั่งซื้ออะไรเงี้ยออมจะใส่ไว้ให้ในใต้แบบ ข้างล่างเลย แล้วก็ disclaimer อีกอันนึงนะคะ body type ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน อย่างออม ออมเป็นคนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือเตี้ยมากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเป็น guideline ดูเป็นไอเดียอะไรอย่างงี้เอาเนาะว่าแบบเออคนสูงแบบนี้ใส่มาแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ อ่ะเรามาพูดถึงกางเกงยีนก่อนว่าออมขอแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะคะ ก็คือกางเกงยีนเอวสูง เอวกลาง แล้วก็เอวต่ำออมจะมีทั้งหมดสามเอวเลย แล้วก็จะนำทั้งขาสั้นขาไม่สั้นขายาวอะไรเงี้ยมาพูดให้หมดเลยนะคะ ออมขอเริ่มกันที่กางเกงยีนขายาวเนาะกางเกงยีนขายาวชิ้นแรกขอประเดิมด้วยตัวที่หาซื้อง่ายนั่นก็คือ Zara นะคะ เป็นกางเกงยีนที่ออมเพิ่งได้มา ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเดี๋ยวจะขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้นะคะ คือมันจะออกบอยเหมือนบอยเลย แต่ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นขาจ้ำแบบนี้ค่ะทุกคนขาจ้ำรัดข้อแบบนี้นะคะ ซึ่งสีที่ออมเลือกมาเป็นสียีนกลางนะคะ ผ้ายีนไม่ยืดเลย ก็คือเป็นผ้ายีนธรรมดา แล้วก็ไซส์ที่ออมเลือกมาเนี่ยเป็นไซส์ อี ยู สามสิบสอง ซึ่งใส่ออกมาแล้วพอดีสวยมาก ทรงนี้กำลังเป็นเทรนด์มากๆนะคะ เป็นทรงแบบย่นๆ ไม่แน่ใจว่าแบบเขามันเรียกว่าทรงอะไร แต่ออมเรียกมันว่าแบบทรงขยุมขยุมอะทุกคน เออเหมือนขนมจีบอะไรเงี้ย ออมว่ามันกำลังมานะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้นี้ออมได้มาตอนเซลล์เนาะอยู่ไม่แพง ต่อมานะคะเป็น Zara อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นทรง straight ค่ะทุกคน ทรง straight เนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆมีติดตู้กันสักแบบคนละหนึ่งตัวสีอะไรก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นสี เอ้ย มันเป็นทรงที่ใส่ง่าย ใส่กับอะไรก็ดูผอมเนาะ อย่างออมเนี่ยออมเลือกสีดำนะคะ สีดำจะเป็นดำแบบไม่ใช่ดำสนิท เป็นดำแบบฟอกๆนิดนึง แล้วก็ทรงตรงๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นของ Zara ตรงกระดุมเนี่ยเขาจะเป็นแบบแป๊กๆเงี้ยทุกคน เป็นแบบ อันเนี้ยซึ่งออมไม่ชอบเลยเพราะรู้สึกว่าเวลาปวดฉี่อะมันแบบวุ่นวายและยุ่งยากมากพูดจริง แต่ก็แบบเออใส่ออกมาแล้วสวยนะคะ อันนี้ได้มาราคาเต็มพันกว่าบาท ออมคิดว่าเขามีอีกหลายสีเลยนะ สีขาว สียีนอะไรเงี้ย ลองไปหาดูกันได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ใน ไอ จี กันบ้างนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Something Apparel นะคะ อันนี้จะเป็นยีนยืดเนาะ เป็นยีนสีแบบสีแบบไม่ถึงกับอ่อน ออมเรียกมันว่าเป็นยีนสีฟ้า คืออย่างยีนบางอันนะอ่ะตัวนี้เป็นยีนสีน้ำเงินใช่ไหม มันก็จะเข้ม อันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสีประมาณนี้ไม่ได้ซีดจนเกินไปเนาะ แล้วก็ช่วงปลายเขาจะมี detail เป็นแบบขาม้าม้า อันนี้เป็นทรงขาม้านิดนึง แล้วก็ขัดปลายนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งใส่ออกมาก็สวยดี แต่ตัวนี้ต้องขอบอกว่าตัวนี้น้องไม่เก็บทรงนะคะ น้องไม่เก็บทรงเลย ใส่ออกมาก็ก็หุ่นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกว่าทรงเขาอะสวย แต่เขาไม่เก็บทรง คือผ้ายีนไม่เก็บทรงนะ แต่ก็เออ มันก็ใส่ออกมาแล้วน่ารักดี อืมต่อมานะคะ เป็นตัวที่เพิ่งได้มาเลยทุกคนยังไม่ได้เอาไปพูดที่ไหนเลยนะคะ เป็นกางเกงยีนทรงกระบอกนะคะ นี่เลย เป็นแบบขากระบอกสีฟ้า สีฟ้าเลยเนี่ยเป็นยีนสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นผ้ายีนที่มีความยืดนิดหน่อย เอ่อ อันนี้จากแบรนด์เบลลิต้านะคะ เป็นแบรนด์ใน ไอ จี เนาะ ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ทุกคนอันเนี้ยเอวสูงที่สุดในชีวิตที่เคยใส่มาแล้วสูงแบบสูงมาก คือสูงมากจริงๆ ซึ่งแบบ เออ คือใส่ออกมาแล้วมันก็ดูขายาวอ่ะ เพราะว่ามันเอวสูงมากจริงๆ แล้วทรงเขาก็เป็นทรงกระบอกตรงๆเลย แบบไม่มี detail ขาดเขินอะไรทั้งสิ้นเป็นกระบอกเรียบๆ ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็เอวสูงมากๆ ใครที่อยากได้เอวสูงๆเนี่ย ก็แบบลองไปดูร้านนี้กันได้ ออมรู้สึกว่ากางเกงเอวสูงมันเหมาะกับสาวตัวเล็ก คือใส่ออกมาแล้วมันจะดูขายาวอะไรเงี้ย ยิ่งออมแบบเป็นคนเตี้ย แต่ขายาวแล้วตัวสั้น ตัวสั้นมาก ก็จะทำให้ยิ่งดูขายาวดูสูงเกินส่วนสูงตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นทริคทริคหนึ่งนะ ต่อมาค่ะ เป็นแบรนด์ใน ไอ จี อีกแล้วนะคะ เป็นกางเกงยีนจากแบรนด์ Looney Store นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเงินซีดอะอย่างตัวสีฟ้าเมื่อกี้มันจะเป็นฟ้า ทุกคนเห็นความต่างไหม อ่ะ อันนี้เป็นของสีฟ้าใช่ไหม อันนี้เป็นสีน้ำเงินซีด ผ้ามันก็จะมีความต่างกันนะคะ อันนี้เป็นยีนนุ่มๆ ยีนบางๆเลยแบบใส่ง่ายๆนะคะ แล้วก็น้องขาดช่วงนี้ใหญ่มากนะคะ ขาดใหญ่มากจริงๆ ไม่มีตัวไหนขาดเยอะเท่าตัวนี้อีกแล้วนะคะ ก็ได้มาจาก ไอ จี Looney Store นะ แล้วก็เป็นทรงกระบอกใส่ง่ายๆนะคะ อันนี้ออมได้มาไซส์ S มันจะมีความหลวมนิดนึง เพื่อนๆก็ลองไปดูไซส์กันได้เนาะ อันนี้ก็เหมาะกับสาวตัวเล็กนะ เพราะว่าใส่แล้วดูขายาวดูผอมเพรียว เออตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทย อาจจะต้องสั่งในเว็บไซต์เอานะคะ เป็นกางเกงยีนทรง mom jeans นะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่า mom jeans ก็แบบทรงคุณแม่ มันจะไม่ boy แต่มันก็จะไม่ได้ straight แล้วมันก็จะไม่ได้เดฟอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นทรงแบบเอวเล็ก สะโพกใหญ่ๆ แล้วก็รัดช่วงต้นขาลงมาอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือทรง mom jeans นะคะ mom jeans เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เอวเล็กสะโพกใหญ่มากๆ เพราะใส่ออกมาแล้วจะปัวมากหุ่นจะแบบ อย่างนี้เลยคือดีมากนะคะ ออมได้มาเป็นของแบรนด์ Urban Outfitters นะคะ สีที่ออมได้มาก็เป็นสียีนกลางหมดเลย แล้วผ้ายีนก็หนาแต่ยืดได้นิดนึงเว้ยทุกคนคือผ้ายีนเขาดีมาก ออมได้มาพันกว่าบาทประมาณนี้นะคะ ออมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์หรือว่าหาสินค้าที่ใกล้เคียงเนี่ยเอาลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ship ไทยไหมอันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เพราะยังไม่เคยสั่งเนาะ อันนี้ซื้อตอนไปอยู่อเมริกานะ ก็ใส่บ่อยนะ ตัวนี้ใส่กับเสื้อยืดง่ายๆสบายๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นเอวค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าออมอาจจะเลือกสียีนที่เป็นสีกลาง แบบยีนสีกลางๆ ไม่แบบไม่เข้มจนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไป เพราะรู้สึกว่าสียีนพวกนี้มันเป็นสียีนที่ใส่ง่าย ใส่กับเสื้อผ้าง่ายนะคะ mix ง่ายไม่ต้องคิดเยอะ เสื้อขาวกางเกงยีนคือจบอะไรเงี้ย หรือแบบเสื้อ crop หรือเสื้อหมาต่างๆใดๆเอ่ยใจนะคะ ก็จะใส่กับกางเกงยีนแล้วก็แบบดีแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกสีที่เป็น feel แบบนี้ มันก็เลยจะใส่ง่ายนะจ๊ะ ต่อมานะคะก็เป็นยีนทรงกระบอกอีกตัวหนึ่งจริงๆทรงกระบอกเนี่ยค่อนข้างฮิตในไทยเลยนะ อันนี้ออมซื้อไว้นานแล้วแหละ สักพักมากนานมากๆแล้ว เป็นแบบประมาณปีกว่าสองปีแล้ว ของแบรนด์ September ทเวลฟ นะคะ เอามารวมกับเกงยีนด้วยเนาะ จริงๆเขาเป็นแบบเหมือนผ้าลูกฟูกนิดนึงอะทุกคนไม่แบบไม่ยีนจ๋าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ยืดนะ ผ้าแบบลูกฟูกยีนยีน เออ เป็นสีแบบคลามๆอย่างนี้เลย สีแบบที่เห็นในกล้องเลยนะคะ แบบนี้เลย ใส่ออกมาก็น่ารักดีนะทุกคน ใส่ออกมาก็ทรงสวยดี แต่ออมว่ามันแบบตรงเอวอะมันเหลือ ตรงสะโพกมันแน่นอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบแอบไม่ค่อยพอดีกับออมขนาดนั้นอะไรอย่างงี้นะคะ อ๋อ ออมได้มาไซส์ S ใส่แล้วก็ คนอื่นอาจจะใส่แล้วดูสูง แต่ออมใส่ตัวเนี้ยแล้วดูแบบ ตึบๆนิดนึง แต่ว่าแบบเออเราก็ชอบนะ เราก็ใส่ใส่บ่อยเลยแหละ เออ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ เขามีหลายสีนะ ต่อมานะคะเป็นทรงบอยค่ะทุกคน คือจริงๆสังเกตว่าออมจะมีเกงยีนแทบจะทุกทรงเลย แบบทรงละสีทรงละตัวอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้แบบเปลี่ยนเปลี่ยนใส่กับเสื้ออะไรเงี้ย มันก็จะได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆเนาะ อย่างอันนี้เป็นทรงบอยแบบขาดๆนะคะ คือออมอะชอบกางเกงขาดนะ เอาจริงๆในความเป็นจริงแล้วอะอันนี้เป็นเกงทรงบอยแบบขาดๆที่ซื้อตามตลาดอะทุกคน อันนี้ต้องขออภัยมันเป็นป้ายของแบรนด์อันเนี้ย ออมไม่แน่ใจว่ามันยังหาซื้อได้ไหมอะ แล้วมันก็เป็นสียีนกลางแบบที่ออมชอบอะ ยีนกลางแล้วฟอกสวยมากนะคะ อันนี้แบบได้มาถูกมากด้วยมั้งสามร้อยห้าสิบบาท ก็คือ ออมซื้อไซส์ M มา แล้วก็ไปเอาเอวเข้าให้มันพอดีนะคะ เพื่อที่จะให้มันบอยใหญ่นิดนึง แล้วเวลาใส่ออกมาตอนนี้คือสวยมาก เพราะว่าช่วงปลายมันจะแบบ เนี่ยความขาดของมันนะทุกคนยิ่งเก่ายิ่งสวย ออมมีตัวนี้ติดตัวมาประมาณสามสี่ห้าปีแล้วมั้ง คุ้มมากจริงๆ คือกางเกงยีนหนึ่งตัว ถ้าลงทุนกับเขาก็คือแบบใช้ได้นานนะ แล้วยิ่งตัวนี้ยิ่งถูกอะ คุ้มมากแต่แบบมันหาซื้อตามกันไม่ได้ทุกคนนี่ต้องขออภัยจริงๆ ต่อมานะคะเป็นตัวสุดท้ายของกางเกงยีนเอวสูงแล้วนะคะ ขาสั้นเอวเอ้ยขายาวเอวสูง ก็คือเป็นเกงยีนทรง straight สีขาวนะคะ อันนี้แทบจะเป็นล่าสุดที่ออมซื้อเลยมั้ง เกงยีนเอวสูงมากสีขาวนะคะ ของแบรนด์ Mermaid Studio นะคะ อันนี้เขาเป็นแบรนด์ใน ไอ จี เนาะ ก็เป็นเกงยีนสีขาวทรง straight ทั่วไปเลย ผ้าค่อนข้างยืดดีนะคะ ปลายขาแบบปกติทั่วไปเลย เพราะว่าออมรู้สึกว่าออมใส่กางเกงสีขาวได้ไม่ค่อยสวย ออมก็เลยจะเลือกทรง straight ที่มันค่อนข้างเก็บทรง แล้วก็ทำให้ขาดูยาวอะไรเงี้ย เออ ก็เลยเลือกตัวนี้มาเอามาติดตู้ไว้อะไรเงี้ย ออมรู้สึกว่าควรมีกางเกงสีขาวติดตู้สักตัวนึงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่เลย ต่อมาเป็นเอวกลางของขายาวแล้วนะคะ เอวกลางของขายาวมีทั้งหมดสองตัวเอง มีไม่เยอะนะ เพราะออมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่เอวกลาง มันแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะทุกคน มันขยักขย่อน มันแบบ คือออมเป็นคนเตี้ย ถ้าใส่เอวกลางมันจะดูแบบ เอ๊ะ จะสูงไม่สูง จะต่ำไม่ต่ำ จะโชว์ไม่โชว์ จะตันไม่ตัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลยได้มาแค่สองตัว แบบมีแค่สองตัวที่ใส่ออกมาแล้วโอเคนะคะ เป็นของแบรนด์ Double B ทั้งสองตัวเลย เป็นแบรนด์ของพี่ที่ออมรู้จักนะคะ อันนี้เป็นขาแบบมันจะบานช่วงปลายนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวออมใส่ให้ดูทุกคนน่าจะเห็นกันเนาะ เป็นแบบบานช่วงปลายนิดนึง ซึ่งน้องอันนี้เป็นน้องสีเข้มนะคะ แล้วก็มีความรัดรูปมากๆนะคะ แล้วก็บานช่วงปลายทรงแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เอาไว้ใส่กับเสื้อยืดรองเท้าผ้าใบหรือเสื้อยืด Converse อะไรเงี้ย คือใส่แบบง่ายๆในวันชิลๆนะคะ เอวกลางจะอยู่ประมาณสะดือแบบสะดือเลย สำหรับออมนะ เอว เอวสูงก็คือบนสะดือ เอวกลางก็คือสะดือ เอวต่ำก็คือแบบใต้สะดืออะไรเงี้ย เออ แต่ตัวนี้เป็นเอวกลางนะคะ ก็เป็นเอวกลางสีเข้มตัวเดียวที่ออมมีเลยนะ อีกตัวนึงเป็นสีอ่อนค่ะ จากแบรนด์เดียวกันเนาะ Double B ก็จะเป็นสีแบบสีอ่อนเลยอะ สีแบบสีกลาง สีไม่อ่อน สีกลางๆ fade fade อีกแล้วนะคะ คือออมจะชอบตัวนี้เนี่ยจะมีความใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ อันนี้คือแอบไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความใหญ่กว่า ซึ่งน้องเนี่ยก็จะไม่ได้รัดเท่าถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันแค่คนละสีเนาะ แล้วก็ช่วงปลายเหมือนกันเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้มันจะมีความปล่อยๆกว่า แอบบอยกว่านิดนึง แล้วก็อาจ อาจจะเอวต่ำกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง คือไม่รัดเท่า แต่ออมชอบเอาใส่กับเสื้อ crop มาก เพราะมันใส่ออกมาแล้วสวยมากเลย หรือแบบแบบเป็นเสื้อเสื้อยืดเฉยๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ใส่ออกมาแล้วสวยมาก เป็นขาสั้นกำลังดีของคนตัวเล็ก คือทรงสวยมากๆ อยากให้ไปดูกัน ออมจำราคาไม่ได้อะ ออมซื้อมานานมากๆ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะ ต่อมาค่ะทุกคน ปัดเหงื่อ เป็นกางเกงยีนเอวต่ำนะคะ เอวต่ำเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองตัวที่เป็นขายาวเนาะเอ่อตัวแรกเนี่ยออมขอมาพูดถึงตัวที่ออมใส่บ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเป็นสีซีดตัวนี้นะคะ คือถ้าสังเกตเห็นไหมว่าเอวต่ำเนี่ยมันจะซิปสั้นมาก แต่แบบเนี่ยมันจะใหญ่ๆตรงเนี้ยทุกคน แต่ซิปสั้นมาก อันนี้คือของแบรนด์ออมซื้อมาจากแบรนด์ เอ็ม เอส แวงอะไรสักอย่างเดี๋ยวออมขึ้นชื่อไว้ให้ ซื้อมาเจ็ดร้อยกว่าบาท เป็นกางเกงเอวต่ำขา ขาไม่ใช่กระบอกด้วยซ้ำมันมีความใหญ่กว่ากระบอกคือแบบ baggy มากๆ คือมัน baggy มันมันใหญ่อะไรเงี้ย เออ ก็แล้วก็มี detail คือขาดเยอะมากนะคะ ช่วงเข่าช่วงอะไรอย่างงี้ก็ก็เยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ลุยเวอร์อะไรเงี้ย แต่ก็มีขาดขาดให้ดูไม่ตันเนาะ แล้วก็ช่วงขาก็ตัดปกติ อันนี้เป็นกางเกงยีนที่ออมใส่กับเสื้อ crop บ่อยมากเพราะใส่ออกมาแล้วดูแบบ ดูเอวเล็ก ดูตาเล็ก ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูแบบดู street มากๆ เวลาใส่ตัวนี้กับผ้าใบนะ คือค่อนข้างชอบมากอ่ะตัวต่อมานะคะ ขอบอกว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้คือโชคดีมากเลยนะ เพราะออมแบบเพิ่งได้มาตอนแรกจะไม่ได้เอาตัวนี้มาพูดแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกงยีนจาก พี แอล จี นะคะ Pretty Little Thing อีกแล้วนะคะ เป็นเอวต่ำซึ่งทรงเนี้ยทุกคนแฟชั่นบล็อกเกอร์มีแทบทุกคน คือออมเห็นแบบรีวิวเยอะมากๆ แล้วคนเอาไปทำ haul เยอะมาก เพราะแบบทรงมันสวยมาก แต่มันค่อนข้างใหญ่ค่ะ ออมเลือกมาเป็นไซส์หก ซึ่งปกติออมจะใส่กางเกงแค่ไซส์หก แต่ตัวเนี้ยเขาบอกมันเป็น mid rise ก็คือเป็นเอวกลาง แต่พอซื้อมาจริงๆไม่ใช่เอวกลาง เป็นเอวต่ำเลยจ้ะพ่อ คือเอวใหญ่อะเอวใหญ่กว่าไซส์ยี่สิบหก ปกติไซส์เอ้ย ปกติไซส์หกมันจะต้องเป็นแบบยี่สิบสี่ห้าใช่ไหมยี่สิบสี่อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเอวประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้า คือกระโดดข้ามไซส์ไปเลย ซึ่งพอใส่ออกมามันเลยจะกลายเป็นอ๋อเอวต่ำนะคะ แล้วก็ความขาดของเขาเท่มากทุกคนดูสิ อยากให้เห็นนี่คือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งคือแบบนี้คือเท่มากแล้วสีแบบ สีคือโดนใจมากแล้วก็เป็นผ้ายีนที่ไม่ยืดความ baggy คือยิ่งกว่าตัวเมื่อกี้คือขากระบอกเขาอะใหญ่แบบทุกคนเห็นความใหญ่ของเขาไหมเนี่ยคือใหญ่มาก แต่ใส่ออกมาแล้วโคตรเท่เลยเว้ยทุกคนคือออมแบบตัวเนี้ยโซเอาตลอดออมไม่เคยทัน แล้วออมจนแบบออมเข้าไปดูทุกวันทุกวันทุกวันจนเห็นว่ามันเติมสต็อกกดปุ๊บ add จ่ายเงิน แล้วแบบแค่แบบสิบห้านาทีสิบนาทีต่อมาคือแบบหมดโซเอาอีกแล้วไซส์หกอะไรเงี้ยคือแบบฉันทันอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ตัวนี้ที่เป็นเอวสูงแนะนำให้downsize ลง หนึ่งถึงสอง ไซส์ แต่ถ้าสมมติว่าปกติออมใส่ไซส์หกออมควรจะไปซื้อไซส์สี่ถ้าจะให้เอวมันแบบสูงขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอออมซื้ออะไรที่มันตรงไซส์มามันจะกลายเป็นเอวต่ำทุกคนนึกออกไหมถ้าสมมติเพื่อนใส่ไซส์แปดก็downsize ลงมาเป็นแบบไซส์หกอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบลดลงมาประมาณสาม สามนิ้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองดูลองลองไปคำนวณกันดูอันนี้คือแนะนำไม่ได้จริงๆเพราะตัวออมเองก็ไม่คิดมันจะใหญ่เบอร์นี้แต่ว่าเออพอเอามาแล้วก็ชอบมากเหมือนกันคือแบบดี very good I love I love I love ต่อมานะคะเป็นขากลางคือไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวนะคะ ตัวแรกเลยขอพูดถึงเจ้าตัวนี้นะเป็น Pull and Bear ที่แบบเป็น biker short นะคะ มันฮิตอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งทุกวันนี้ออมก็ยังใส่อยู่นะ ใส่กับเสื้อยืดผ้าใบหรือแวนอะไรเงี้ย ก็คือจบแหละใส่ง่ายๆ สบายๆนะคะ รุ่นนี้คือไม่มีขายแล้วต้องขออภัยจริงๆ ไม่มีขายในทางช็อปแล้วก็ไม่มีขายในเว็บไซต์คือไม่มีขายแล้วอะไรเงี้ย ก็ลองหากางเกง biker short สีดำง่ายๆอะไรเงี้ยทุกคนขาดขาดตรงนี้นะคะ มันก็จะดูแบบ chic chic cool cool ดีนะ อืมต่อมาเป็นขากลางล่าสุดที่ออมได้มานะคะ แล้วก็ใส่ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเขาใส่ง่าย นั่นก็คือเป็นแบบ short mom jeans นะคะ แล้วเป็นทรงแบบนี้เลย เดี๋ยวใส่ให้ดูจริงๆทุกคนเห็นกันบ่อยแล้วแหละ สีที่ออมเลือกมาเป็นสีฟ้านะคะ แบบยีนสีฟ้า แล้วก็ไซส์ที่ออมได้มาเป็นไซส์หก อันนี้ก็จะพอดีนะ คือใส่ออกมาแล้วสวยมาก ทรงสวยมาก เป๊ะมาก ใส่มาแล้วดีมาก ใส่กับเสื้อ crop ตัวนี้ยังได้เลยอะแบบน่ารัก น่ารักมาก ต่อมาค่ะทุกคนเป็นขาสั้น คือต้องขอบอกก่อนว่าออมไม่ใช่คนใส่ขาสั้นบ่อย ก็จะใส่แต่ขายาวเนาะ แล้วก็ขาสั้นเนี่ยมีค่อนข้างน้อย เลือกมาให้แค่สามตัวที่รู้สึกว่าทุกวันนี้ยังใส่อยู่นะคะ ก็มีเอวสูงแล้วก็เอวต่ำเลย ต่อมานะคะเป็นเอวสูงของร้านใน ไอ จี ตัวนี้ออมใส่บ่อยมากที่สุดในบรรดาขาสั้น คือใส่บ่อยมากๆๆๆๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะ เป็นกางเกงของแบรนด์เอ่อ Simple อะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นแบรนด์ เอ็กซ์ ทู ของเกาหลีนะคะ เป็นสียีนซีดแบบซีดออกเหลืองเลยอะทุกคน เห็นกันไหม เนี่ยมันเป็นแบบซีดๆเหลืองๆซีดๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยได้มาประมาณเจ็ดแปดร้อย แล้วก็ใส่บ่อยมาก ใส่คุ้มมาก ทุกคนจะเห็นว่าทรงมันสวยมากตรงที่ ข้างหน้าเนี่ยมันเว้าสูงใช่ไหม มันก็จะสั้น แต่ข้างหลังอะมันปิดเยอะ เห็นปะทุกคนเนี่ย มันปิดเยอะมาก แล้วใส่ออกมาก็คือทรงสวยนะคะ อันนี้คือทรงสวยมาก ผมชอบมาก ไม่แน่ใจว่าทางร้านยังมีอยู่หรือเปล่า ก็ลองแคปรูปไปสอบถามเขาได้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเอวต่ำค่ะทุกคน เอวต่ำเลย ทุกคนจะเห็นว่าเป้าเนี่ยมันมีแค่นี้เอง เห็นไหม ถึงเนี่ย นิดเดียวนะคะ เป็นเอวต่ำ อันนี้ซื้อมาจากเกาหลีเนาะ ได้มาสามร้อยบาท คือประมาณหมื่นวอนอะไรเงี้ย ก็ใส่บ่อย ใส่บ่อยพอสมควรเลย ซึ่งก็สวยอะ ใส่กับเสื้อเชิ้ต เสื้อยืดง่ายๆ คือมันง่ายด้วยความที่มันเป็นเอวต่ำ มันก็จะใส่ง่ายนิดนึงนะคะ อันนี้ขออภัยจริงๆที่อาจซื้อตามกันไม่ได้เนาะ ก็เหมือนแบบว่าลองไปหาทรงคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ละกัน ลองคิดว่าพวก Pull and Bear Zara อะไรเงี้ยน่าจะมีนะคะ เอาล่ะทุกคนหมดแล้วนะคะ ก็เปิดกรุไปประมาณน่าจะสิบกว่าตัวได้หรือเปล่า หรือยี่สิบหรือสิบกว่าจะไม่ได้ ก็ลองดูกันได้นะคะ ส่วนตัวออมเนี่ยก็จะมีกางเกงยีนหลายๆแบบหลายๆสี เพื่อที่จะให้แบบ complete look ในแต่ละลุค บางวันเราอยากแบบนี้ บางวันเราอยากแบบนี้อะไรเงี้ย ก็จะได้เลือกหยิบใช้ตามสถานที่สถานการณ์กาลเทศะต่างๆนะคะ ก็ถือว่าต้องมีติดตู้น้องกางเกงยีน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในช่วงกักตัวกันนะคะ หรือว่าใครผ่านไปผ่านมาคลิปนี้เพิ่งมาดูยังไม่ได้กด subscribe แล้วชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะออกคลิปบ่อยนิดนึงเพราะว่าอยู่บ้านนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีเลยแหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.